โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Map ที่มีชื่อว่าเอ่อ Blox Fruits นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมถามว่าผมมาทำอะไรครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป คลิปแรกที่ทำในคอมก็คือแบบ พระเจ้าคือคลิปแรกที่ผมทำในคอมนะครับก็อาจจะตัดหรือว่าเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับช่วยผมหน่อยสิขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาลิวันทานแล้วก็ พูดใหม่สิเมื่อกี้พูดใหม่สิเมื่อกี้พูดอะไร วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการล่าลิวันทานสำหรับคนที่ล่าลิวันทานไม่เป็นนะครับซึ่ง อันนี้คือถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบนะคนที่ล่าไม่เป็นอ่ะหาเป็นแน่นอนล่าเป็นแน่นอนนะครับซึ่งนะผมมา สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีและต้องหาด้วยก็คือจำเป็นสุดๆอันนี้ก็คือหนึ่งก็คือ ครบห้าคนก่อนละกันนะตอนนี้ก็คือเราต้องหาคนให้ครบห้าคนก่อนนะครับถึงเราจะสามารถหาลิวันทานได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่สี่คนนะครับรวมคุณพีด้วยก็คือหนึ่งคนนะครับถามว่าคุณพีคือใครคุณพีกับ เอ็น โอ ก็หกคนนะครับก็คือคุณผู้ชมสามารถมีคนที่แบบอยู่ในเซิร์ฟที่หาลิเวียได้ เกินห้าคนขึ้นไปนะหาเจอหมดแต่ห้าคนต่ำลงมาก็คือไม่เจอนะครับผมแล้วก็สองนะผมก็คือหาคนมีเรืออันนี้สำคัญมากๆสำคัญกว่าแบบ สำคัญกว่าอะไรซะอีกก็คือคุณไม่มีเรือแต่คุณอยากล่าลิวันทานก็ล่าได้ไหมล่าได้แต่คุณจะไม่ได้หัวใจนะก็คือคุณต้องมีคนมีเรือด้วยนะครับแล้วก็อันนี้สิ่งที่มีหรือไม่มีก็ได้นะครับก็คือแบบคนที่ใช้ผลประตูนะครับก็คือสาเหตุที่สาเหตุที่ต้องใช้คนที่ใช้ผลประตูเพราะอะไรก็คือเวลาที่แบบเราล่าฉลามอย่างเงี้ยเออเวลาเราล่าฉลามปุ๊บ ฉลามอ่ะมันจะเกิดเวลาฉลามเกิดอ่ะถ้าในเรือแบบมีพระแค่คนเดียวไม่ไหวแน่นอนตายแน่นอนนะครับเรือแตกแน่นอนก็คือ เพราะเหตุใดถึงมีไม่มีก็ได้คนที่ใช้ผลประตูก็คือเวลาผลประตูอ่ะกด skill V ใช่ไหมก็คือคือการเปิด portal ก็คือแบบเพื่อนจะเข้าไปในประตูทำให้ฉลามมันรีนะครับก็คือแบบ นั่นแหละก็คือแบบเหมือนว่าแบบจะทำให้ฉลามมัน respawn แล้วเรือแบบมันก็จะอยู่ปกติของมันเลยนะครับ แล้วก็สามนะอันนี้ ก็คือเช็คว่าลิวันทานอ่ะเกิดหรือยังนะผมก็นั่นแหละก็ผมจะมาสอนแล้วกันนะเผื่อใครเช็คไม่เป็นนะลิวันทานเช็คไงนี่นะผมให้เรามาด้านบนนะเดินมานี้ นี่คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมคุยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอปรับเสียงเกมสักนิดหนึ่งนะเสียงเกมมันอาจจะดังไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันวิธีการเช็คลิวันทานนะผมก็คือให้น้อง เอ่อเดินมาตรงนี้ กดคลิกหนึ่งทีนะครับแล้วก็มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะให้น้องกดอันที่สองนะครับกดเข้ามาปุ๊บ ถ้าเขียนว่าอย่างเงี้ยแปลว่าติดนะผมเดี๋ยวแบบเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ตอนที่แบบ ตอนที่แบบแก้เสร็จมันจะเป็นคำยังไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับ โอเคครับผมก็นั่นแหละและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเออคืออะไรก็ไม่รู้พูดเยอะแยะไปหมด แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้สำคัญอีกอย่างก็คือนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องเช็คว่าลิวันทานเกิดหรือยังนะครับก็คือถ้าเราเพิ่งเข้าในเซิร์ฟนะผมแล้วก็เข้าไปเช็คนะครับว่าลิวันทานมันเกิดก็คือภาพที่ผมขึ้นไปไอ้คำที่ขึ้นไปนะโดยที่แบบเราเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาแล้วเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะครับแล้วมันก็เกิดแล้วนะให้น้องๆ on จนกว่าลิวันทานมันจะรีนะแล้วก็จ่ายใหม่นะครับผมแล้วก็ อันนี้ ถึงอะไรแล้วอ่ะผมขอพูดว่าห้าแล้วกันนะครับห้าหรือสี่ไม่รู้อันนี้ห้าอันนี้สำคัญมากคือคนมี quest ซ่อมเรือนะครับซึ่ง quest ซ่อมเรือคืออะไร quest ซ่อมเรือก็คือ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะอยู่ไหนวะตรงนี้ปะ quest ซ่อมเรือก็คือในถ้ำตรงนี้นะก็คือคุณผู้ชมสามารถมาได้นะตามผมมาเลยนะก็คือเอ่มก็คือพอแบบ กลับมาปุ๊บเนี่ยให้ถ้าคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ใช่ปะคุณผู้ชมหันซ้าย เงยขึ้น skill ไปตรงนี้ นี่ตรงนี้กระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วให้คุณผู้ชมเดินทุยพูดใหม่สิเดินลงมาตรงนี้นะผมแล้วก็กระโดดลงไปนะครับตรงช่องนี้ คลิปนี้จะละเอียดนิดหนึ่งนะแต่ง่ายนะเออให้น้องเดินลงมานะแล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วคุยนะครับก็คือไอ้ quest ตรงนี้ผมจะไม่สอนรายละเอียดอะไรมากนะก็คือแบบให้น้องๆแบบ หาคนที่แบบอัพตันนะผมบอกเลยอัพตันคือแบบได้เลือดทีหนึ่งอ่ะก็คืออัพสูงสุดก็คือสองร้อยห้าสิบเลยนะสองร้อยสี่สิบประมาณนี้นะผมโอเคครับก็ไปนี่นะผมรูปแบบการซ่อมเรือแบบ เป๊ะๆได้แบบ ได้สองร้อยหน่วยนะครับก็ดูตามนี้นะครับง่ายๆนะครับ ถ้าจะกดง่ายๆก็คือต้องกดให้เป๊ะสีเขียวนะครับมันจะได้แบบสองร้อยนะซึ่ง นี่มันจะได้สองร้อยสี่สิบเลยนะครับเยอะมากใช่ไหมล่ะนะครับก็นั่นแหละ และ ขั้นต่อไปนะครับขั้นตอนที่หกครับผมอันนี้อาจจะเยอะสักนิดหนึ่งก็กอคลิปเอาแล้วกันนะขั้นตอนที่หกก็คือ นั่นแหละโอเคครับก็นั่นแหละมาวิธีที่หกก็คืออันนี้คือวิธีที่แบบ อันนี้นะวิธีการแก้ cooldown นะครับก็คือเผื่อใครไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะจะไปให้ดูเลยแล้วกันนะวิธีการแก้ cooldown นะก็ตอนนี้ก็คือผมก็ติด cooldown นะตอนนี้ ไอสิ่งที่ผมไอที่แบบดูในคลิปก็คือติด cooldown นะติด cooldown มันจะเขียนแบบสั้นๆนะครับโอเคมา มาเดี๋ยวผมบอกคนในนี้ก่อนแก้ก่อนมามา แก้ก่อน ภาษาเลยเนี่ย พอเรามาปุ๊บเนี่ยให้เราเสกเรือนะก็คือวิธีการแก้ cooldown นะครับสำหรับเผื่อใครไม่รู้นะแบบเผื่อใครงงว่าแบบพี่แก้ cooldown มันแก้ไงเหรอครับก็ให้น้องๆง่ายๆเลยก็คือให้น้องๆขับเรือไปทะเลเขตไหนก็ได้หนึ่งถึงหกให้น้องขับไปใช่ปะพอน้องๆขับไปปุ๊บก็คือให้น้องๆตีฉลามตีเจ้าหรือจะตีเรือผีก็ได้แต่ตีเรือผีมันได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะเวลาแบบแก้ผมไม่รู้ว่าเกณฑ์การนับแต้มของแบบผมไม่รู้ว่าแก้มันนับจากอะไรเกณฑ์คือจากอะไรคือแบบเกณฑ์อาจจะนับจากแต้มหรือว่าจากอะไรผมไม่รู้นะก็คือแบบ ผมแนะนำนะเจออะไร ตีแค่แบบพยายามตีทุกอย่างผมแนะนำนะครับตีเรือผีตีฉลามตีเจ้าตีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วอันนี้เจ้าเสกอันนี้เจ้าเสกอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็คือ ถ้าแบบเราแบบตีทุกอย่างก็แบบมีโอกาสเรือแตกสูงนะก็คือแบบ ก็นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีคนแบบซ่อมเรือนะอาชีพซ่อมเรือนะทำไมถึงเราต้องมีนะครับ แล้วก็มา แล้วขั้นต่อไปนะครับคือวิธีการหาลิวันทานนะครับอันนี้ง่ายๆเลยก็คือหนึ่งนะครับอย่าขับ เอ เอฟ เค นะครับเนี่ยอย่าขับแบบเป็นเส้นตรงอย่าขับ เอ เอฟ เค คือคุณขับ เอ เอฟ เค ได้แต่แค่แบบคุณต้องมองจอตลอดเวลานะครับแล้วก็ สองนะผมอย่า สับของแต่งนะครับอันนี้สำคัญมากๆอย่าสับของแต่งอันนี้คือแบบโคตรสำคัญเลยคือสับของแต่งสับไงครับคือห้ามสับแบบของแต่งเท่านั้นคือแบบนี้เป็นหนึ่ง นี่คือแบบนี้นะคือแบบนี้ห้ามแบบสับนี้ แล้วสับสับไปอย่างเงี้ยเนี่ยเรือมันจะบั๊กอย่างนี้พอบั๊กอย่างนี้เสร็จแล้วไงครับเรือแตกง่ายเอออย่าสับผมบอกเลยคนที่นั่งอย่าสับของแต่งเป็นอันขาดนะครับแล้วก็สามอันนี้ก็คือ นั่งดีๆอันนี้คือแบบสำหรับคนที่แบบ คนที่แบบไม่ได้ขับนะคนคนนั่งก็คือแบบนั่งดีๆอันนี้สำคัญมากก็คือคือแบบคุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือแบบถ้ามีปลาไหลไฟฟ้ามาตอนล่าลิวันทานก็ให้ถือกีตาร์บุ๊กแล้วก็กด skill X แค่นั้นก็พอแล้วเออคือแบบคุณอย่าแบบคือคุณต้องนั่งตลอดเวลาก็คือแบบถ้าคุณไม่นั่งก็คือแบบเวลาคุณแบบกดกระโดดหรือว่าไปนู่นไปนี่เวลาแบบมีอะไรเกิดก็คือแบบคุณอาจจะแบบตกเรือได้อาจจะเจอแบบเรือมาปุ๊บคุณเผลอกดกระโดดเงี้ยเรือยิงปุ๊บลูกระเบิดใส่คุณกระเด็นตกเรือเงี้ยแล้วเพื่อนขับไม่เห็นคุณคุณก็อดได้ลิวันทานก็นั่นแหละ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะครับอันนี้ อยู่ในหมวดหาวิธีหาลิวันทานอยู่นะครับผมก็คือขับแบบไปกลับขับแบบไปกลับหมายถึงอะไรนะครับขับแบบไปกลับหมายถึงการขับไปนะครับขับไปเป็นเส้นตรงนะครับขับไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้นี่นับฉลามมาสาธิตฉลามก่อนขับเป็นเส้นตรงหมายถึงอะไรขับเป็นเส้นตรงก็คือการที่ อืมก็คือการที่คุณเอ่มขับไปถึงจนถึงสุดแมปก็คือเก้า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 เมตรนะผม พอขับไปเสร็จปุ๊บให้คุณขับเรือกลับเลยถ้าเลือดเรือมันยังเหลืออยู่นะให้คุณขับกลับเลยนะครับก็คือแบบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการกลับไปเสกเรือหรือว่าขับ ขับหาก็คือคุณขับกลับมันก็เจอนะเผื่อใครไม่รู้นะผมผมก็เลยมาทำคลิปนี้ชี้แจงให้นะก็ข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดพูดใหม่สิข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมแบบอันนี้คือข้อมูลที่แบบผมหาในไลฟ์สดแล้วเจอบ่อยที่สุดแล้วก็ทำแบบนี้ บ่อยด้วยเช่นกันนะโอ้ยจะตายไม่นะ ครับผมก็คือขับไปกลับขับไปกลับเพราะอะไรนะเพราะขับไปกลับมันมีโอกาสเจอเท่ากันนะครับผมขับไปกลับก็คือเจอหมดนั่นแหละโอกาสเจอเท่ากันนะครับ อืมแล้วก็อันนี้ ก็มีเท่านี้แหละครับผมวิธีการหาลิวันทานแบบง่ายๆฉบับผมเองนะครับ ก็อะไรก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยกันนะครับผมมันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะแต่มันนานตรงที่ล่าลิเวนทานครับ โอ้ยมีคนตาย มันนานตรงล่าลิวันทานครับก็คือแบบนานตรงที่แบบขับหาแบบมีคนกดออกเอ่ยอะไรเอ่ยนะผม แล้วก็คุณผู้ชมถ้าแบบอยากให้หาเจอแบบชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือคุณผู้ชมทั้งเรือต้องแก้แบบไม่ให้ติดสักคนเลยนะก็คือเจอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือแบบขับไปเจอแน่นอนนะครับไม่งั้นก็เซิร์ฟ bug นะครับเซิร์ฟ bug เคยมีนะเซิร์ฟ bug ขับไปไม่เจออย่างเงี้ยครับชั่วโมงหนึ่งเจอนะครับก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละโอเคครับเดี๋ยวเราแบบโอเคผมนี่คือบรรยากาศตอนแก้นะครับตอนแก้แก้ cooldown ตีลิวันทานนะก็คือนั่นแหละผมก็มาหาตีฉลามหาตีเจ้าเลไปเรื่อยๆนะกันนะก็หาตีไปเรื่อยๆนะตีทุกอย่างนะในในนี้ตีทุกอย่างจริงๆนะบอสฉลงฉลามตีหมดนะผม แต่หาลิวันทานอ่ะคุณไม่คุณไม่จำเป็นคุณไม่ต้องตีก็ได้ถ้าหาลิวันทานแล้วอ่ะ คือคุณแบบขับไปเลยขับไปได้เลยนะครับก็คือหาประตูแล้วก็แบบกดกด portal ซะ ง่ายๆนะครับไป มาผม แล้วก็เออใช่ผมลืมบอกอีกอย่างไปไอไอ สำหรับใครที่เล่นผลพาแล้วไม่รู้ว่าจะเอาดาบอะไรตีดีผมแนะนำเลยดาบนี้ผมบอกเลยเล่นคุณเล่นดาบนี้แล้วคุณไหวแน่นอนตีลิวันทานได้แน่นอนนะครับ ก็คือหนึ่งผมแนะนำเป็นสมอนะผม สองผมแนะนำเป็นดาบดาบอะไรดาบอะไรนะลืมไปหนึ่งสามดาบเออผมแนะนำเป็นสามดาบเพราะว่าสามดาบแรงและโกงมากเลยด้วยส่วนตัวนะครับแนะนำไม่ใช่อะไรนะมันแรง โอ้ยจะตายแล้วช่วยด้วย โอ้โอ้โซน แก้ไปโอ้ยตายหมดแล้วช่วยด้วย เอาทีตัวทีตัวเอาทีก่อนบล เอ้ยฉลามหมุนตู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 ฉลามหมุนเหมือนในปลาเลยอะ นี่ อืมเกือบตายเกือบตายไม่เกือบแล้วนี่ตายจริงอันนี้จะตายจริงวิ่งวิ่งเอาหน่อยเพื่อเอาหน่อยเรียบร้อยตายอะไร เดี๋ยวเราไปตอนที่เราแก้เสร็จแล้วแล้วก็หาริวันทานกันเลยแล้วกันนะไปเลยนะครับ คุณหน่อยสิไปเลยแล้วกันนะ let's go จริงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เยอะจริงๆเลยนะครับผลสำหรับแก้ cooldown แนะนำผลพระดีที่สุดกับผลแมกมาสองผลนี้คือ เอ็ม วี พี เลยคือดีที่สุดในบรรดาแบบผลล่าหรือผลแก้แก้แบบแก้ริวันทานแก้ cooldown ไวหมดตีริวันทานก็แรงเหมือนกันนะผมก็แนะนำนะสองผลนี้นะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบ ตีริวันทานเลยแล้วกันนะครับโอเคไปเลยอันนี้คือฟอร์มขึ้นมายกเว้น เอ็น โอ ที่ เอ็น โอ ตกจริง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราแบบรอน้องเข้ามาแล้วกันเราจะยังไม่เสกนะเราจะ เอ่อเดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนนะถึงจะเจอเผื่อใครไม่รู้นะครับก็ตามที่เราบอกไปตอนต้นคลิปนั่นแหละเออนะครับก็ต้องมีห้าคนนะถึงจะเจอนะครับ เนี่ยไอหมอนี่มันบัก น้องคนนี้มันบักจะเจอไหมเนี่ย ก็เขตที่จะเจอก็คือ สองพันหก ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมตรนะครับเจอแน่เจอหมดนะตั้งแต่ตอนตรงนั้นถึง เก้าสิบเก้า เมตรเจอหมดได้เลยมีโอกาสเจอ หมดเลยนะผม แต่ ที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือ สามร้อย สามพันเมตร สามพันเมตรผมเจอบ่อยมาก ใครทำไรเรือมันช้า โอ้ยคิดว่าแต่เจ้าสิก ไปเลยสิง เรือเป็นไรเนี่ย นั่งไม่ดีคุณพีตกอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ฟอร์มนะอันนี้ของจริงอันนี้นะอันนี้ของจริงอันนี้คือกดกระโดดแล้วเรือมันยิงแล้วก็กระเด็นตกเรือไปนะครับก็นั่นแหละ ก็อย่าลืมนั่งเรือดีๆกันด้วยแล้วกันนะคำตามที่ผมบอกคือเจอแน่นอนนะครับนอกจากจะมีคนไม่ติด cooldown แล้วแอบขึ้นมาบนเรือนะอันนั้นจะไม่เจอนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจอลิวันทานแล้วอันนี้พูดสองรอบแล้วเนี่ยอันนี้ของจริงครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนเจอลิวันทานเลยแล้วกันนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว ออกมาเสกมึงโดนแบนอยู่นี่แหละมาเจอที่เอ่อ ห้าพันหกร้อยเมตรนะครับยังยังยัง ยัง อย่าเปิดประตูผมบอกเลยนะครับถ้าเจอลิวันทานแล้วถ้าเจอฉลามไม่ต้องเสกประตูนะไม่ต้องเปิดประตูนะครับเพราะอะไรประตูลิวันทานมันจะหายไปด้วยเคสนี้เคยเกิดขึ้นกับ ผมแล้วนะใน stream นะครับ <laughs> stream ไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้เคยเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับเออเดี๋ยวมันจะรีหายไปเองนั่นแหละเออ มานะครับก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ตีลิวันทานเลยแล้วกันแบบเปิดเสกลิวันทานปุ๊บแล้วตีเลยนะครับก็ตัดไปตอนนั้นเลยนะครับไปเลย let's go ใครจะฉลามบ้าใครรักฉลามบ้าเชี่ยใครรักฉลามบ้า ใครรักฉลามมาเรือแตกไอ้น้อง โยนออกไปไกล มามาเสกเลยไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดคนได้ยังไง หนีหนีหนีใครจะตายถอยเลยใครจะตายถอยเลย ไปนู่นไปชิว โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวอดนะเนี่ยออกออกเขตออกนอกเขตเดี๋ยวแม่งมีคนเสกเดี๋ยวไม่เหลี่ยมเสกไงกลัว โอ้ยจะตายโอ้ มามา มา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 ไม่รอแล้วไม่รอแล้วเออเสกเลยยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากน้องเสกเลยต้องงี้มาละโอเคครับผมตัดมาละ โอเคมาตอนตีลิเวียเลือดเหลือแปดพันกว่าโอ้พระเจ้า ผมแนะนำว่าให้รีเลือดให้เต็มก่อนนะครับก็ ก็วิธีการตีลิวันทานก็ไม่ยาก ตีง่ายๆเลยตีตามปกติแหละคุณผู้ชมตีแบบไหนก็ให้ตีแบบนั้นแหละนะครับ โอ้ชิบหายแล้ว สาเหตุที่ผมแนะนำเป็นดาบสมอเพราะอะไรเหรอครับเพราะสมอเนี่ยมีการเจาะเกาะด้วยนะกันมีการเจาะเกาะด้วยนะครับผมผมก็เลยแนะนำเป็นสมอนะจะตายไปเนี่ย เฮ้ยมันแรงจริงเนี่ยผมไม่ผมแบบโอ้โหผลโมจิอะอะไรมากเนี่ยพอมันเจาะเกาะปุ๊บเราก็สาด skill อะไรต่อเลยก็ได้ โอ้ย ผมควรใช้ skill นี้ตอนที่แบบมันมีอันเนี้ยมีน้ำแข็งแบบนี้นะเพราะว่าเราจะไม่โดน damage ใช่ปะเออนี่นะ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ใช้ผลโมจิล่าผมนะ แล้วก็การล่าลิวันทานเนี่ยแนะนำให้ตีทีละหางนะอย่าไปตีมั่วนะครับถ้าตีมั่วมันก็จะ ไม่ได้ทุกคนนะอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่น เอ็น โอ กับใครก็ไม่รู้ตีมั่วเนี่ย ก็คืออันนี้ผมไม่ได้บอกคุณเอ่อคนในนี้ไว้ก่อนนะก็เลยอาจจะตีมั่วๆกันนะครับผมก็ผมต้องแจ้งไว้ก่อนไงเพราะแบบถ้าไม่แจ้งไว้ก่อนมันก็จะมั่วแบบนี้นะครับก็ก็ถือว่าผมผิดเองนั่นแหละนะครับรอบนี้ รอบหน้าต้องแจ้งไว้ก่อนซะแล้ว โอ้ยเฮ้ยมึงยิงไปไกลจังอะ พระเจ้าหางจะบั๊กนะเนี่ยทำแบบนั้นอะ ทำแบบเมื่อกี้หางบั๊กได้นะผมเผื่อใครไม่รู้ ใช้แบบไอ้อะไรผลคิสนี้ดึงดึงหางขึ้นมาก็มีโอกาสบั๊กนะครับโอกาสน้อยแต่แบบแบบมีโอกาสบั๊กแน่นอนนะ มีโอกาสบั๊กแต่โอกาสน้อยก็คือแบบมันแบบตีแล้วแบบหางตีแล้วหางมันจะไม่หายอ่ะตีแบบเลือดมันเหลือศูนย์แล้วแต่หางมันไม่หายอ่ะใน stream ผมเคยมีครั้งหนึ่งนะก็คือมันบั๊กแล้วแบบผมก็อดได้ไปเลยก็คือแบบ คือผมผมเซ็งเลยคือแบบโอ้โหหาโคตรนานแล้วแบบมึงไม่ได้ what the fuck คือตอนนั้นคือแบบ คือตอนนั้นคือแบบหงุดหงิดมาก ทักไปหาแอดมินกลุ่มแอดมิน Blox Fruits เลย หาหาใน TikTok ไลฟ์สดไม่รู้ไลฟ์ปลอมหรือไลฟ์จริงนะก็ช่างมันเถอะ มาตีมันทานไปแล้วกันนะผมภาวนาว่าให้ได้ทุกอันนะผมภาวนาให้ได้ทุกอันเพราะว่าผมเป็นคนนำตีคนนำตีไม่ได้ทุกหางโคตรเซ็งเรียบร้อยได้ได้ทุกหางนะเนี่ย เอาท้ายหางหางอันสุดท้ายก่อนที่จะตีตัว โนหมัดเข้าไปนะครับ อืม เรียบร้อยสี่อันนะครับได้สิบเอ็ดแล้วโอ้ยเยอะอยู่เยอะเลยแหละไม่ต้องเยอะอยู่อันนี้ได้สี่อันผมเอ่อ enchant ดาบโยรุได้หนึ่งเล่มนะ ก็เราจะมาดูกันว่าเราจะได้เกลือหรือไม่เกลือแล้วกันเราจะได้เกลือหรือไม่เกลือนะครับ โอ้พระเจ้าโอ้โอ้นี่โมจิสถานฟ้าใช้ฮาคิสีขาวโอ้ไม่เท่เลยอะเซ็ง อืม แล้วก็วิธีการตีเอ่มลิเวียธานร่างสุดท้ายก็มีอยู่สองวิธีก็คือตีหัวกับตีหางนะตีหางมี damage เช่นกันนะแต่ตีหางเนี่ยไม่ค่อยดีส่วนตัวนะเพราะว่าตีหางมันดีสำหรับแบบพวกที่แบบ ผลแบบผลแบบถึกๆอ่ะมันดีนะผลแมกมาเนี่ยดีเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าหางอ่ะ ลิเวียธานมันจะตีตรงนั้นบ่อยเป็นพิเศษนะมันจะ skill ตรงนั้นบ่อยมากๆตรงหลังๆหัวถ้าอยู่หลังๆหัวลิเวนทานอ่ะ skill มันจะไม่ค่อยทำหรอกเออนะครับ แต่ที่ผมมาตีหลังเพราะอะไรเพราะว่าแบบผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับเออ โป้งนะครับ damage เท่ากันนะมันหางก็หางก็ตัวมันต่อกันนะผมเผื่อใครไม่รู้นะครับผมก็เลยมาบอกนะครับ มา ผม ข้อเสียของผลโมจิเวลามันตีลิมันทานก็คืออะไรครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง ข้อเสียของผลโมจิเอามาตีลิมันทานข้อเสียคืออะไรข้อเสียหลักๆเลยก็คือกด skill แล้วแล้วเลือดไม่รี คือผลโมจิมันไม่ใช่แบบ ผลที่แบบกด skill ไปแล้วไปเลยอ่ะมันแบบเป็น skill ต้องกดแช่ เออมันต้องกดแช่ ไอ้ skill เนี้ยก็แบบมันไม่ได้รีเลือดให้ตอนแบบใช้ skill โดนอ่ะ เนี่ยหมัดโมจิก็ต้องกดแช่เพื่อจะทำ damage ต่อเนื่องแล้วแล้วแรงเนี่ยหมัดเนี้ย skill เนี้ยต้องต่อเนื่อง เรียบร้อยตายนะครับไปหาเรือ ไปแยกย้ายหาเรือได้เลยน้อง เรืออยู่ไหนเอ่ยนี่นี่เรือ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  วิธีการยิงนะผมแนะนำให้แบบคนที่ยิงเป็นยิงนะอย่าให้แบบคนที่แบบ ยิงไม่เป็นยิงมันจะมันจะไม่ได้นะลิมันทามมันมีเวลาหายด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะประมาณ สองนาทีเฮ้ยมึงบักอะไรตอนนี้ ประมาณสองนาทีถึงสอง สามสี่ห้านาทีผมไม่รู้อะแต่มันหายแบบไวอยู่นะครับก็คือ quest ขึ้นปุ๊บสักประมาณนาทีกว่าๆคุณไม่ยิงก็คือมันจะหายไปเลยนะครับ มาผมยิงขอยิงมา ขอรับเกียรติละกันรับเกียรติก็คือผมเองประธานในพิธี ทันทันทันเต็ม เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ก็ตัดไปตอนแบบขับถึงต่อพูดพูดใหม่สิตัดไปตอนที่เราขับถึงเกาะเลยแล้วกันนะไปเลยนะครับ let's go มาขอขับมาขอขับเป็นประธานพิธีเอง ขอขับ ขอขับ ขอขับเป็นประธานในพิธี เฮ้ยขับไปไหนเนี่ย ขับไปมาขับขับไปไหนเนี่ยโอ้ ต้องให้ต้องให้แบบโอ้ยไม่ใช่ละ <coughs> ต้องให้เป็นคนนำทางเอง ไปครับกลับมาให้อันนี้มันตรงๆนะครับ ไปเลยนะครับ <coughs> มา <coughs> ซดน้ำซะหน่อย โอเคตอนนี้ โอเคมาครับผมก็ตามมาแล้วโอเคครับประธานในพิธีได้มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสียงอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งประธานในพิธีมาแล้ว <coughs> ก่อนที่เราจะเข้าไปเราแบบขอแบบเปิดเพลงเป็นพิธีก่อนนะครับแทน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  เอ้ยร้องอะไรอ่ะจำท่อนไม่ได้ไปเลยแทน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 ร้องไงต่อก็ไม่รู้ เรียบร้อยครับผมโอเคมาขอไปตีบวกก่อนนะกันนะครับที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียกูโดนเกียนเฮ้ยกูโดนเกียนเฮ้ยไม่ได้ได้ไง เฮ้ยสิบสี่ได้ไงเฮ้ยโดนเกียนหนองตาฉลามด้วยโอ้ ไม่ได้ โอเคก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วโอ้อดเลยอ่ะโอ้อดตีบวก ก็อดตีบวก ก็ไม่เป็นไรนะครับอืมอดตีบวกโอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้เซ็ง โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่างๆหรือว่าคลิปวิดีโอแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมตัดในคอมนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละน้องรักขมุยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ